ครับวันนี้เรามาบ้าน หนองกุด แคน
เรามาพอดี
ครับมา คณะ ท่านผู้ราชการจังหวัดนครพนมครับมอบ ท่านรองธวัชชัยลงพื้นที่มา มอบ สิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่รับคนกระจายจะหนักใจแล้ว
บอกใครอยากมาอำเภอต่างมีงานเลี้ยง ได้ ออกจากท่านี่เรนูดักเลยไม่ให้เข้า
นี่เป็นข้าวสารเรือไฟ ครับท่านปศุสัตว์จังหวัดนะครับก็สมชายท่านสมชายเอาวันนี้ก็มานะเอา เส้นมีข้าวปลา นี่ก็วันที่ 25 มกราคมแล้วนะครับ การช่วยเหลือพี่น้อง ทั้งสองหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน หนองกุดแคนก็ ช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับทางในพื้นที่ทางในอำเภอทางปภ.ก็ลงมาดูแล วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะ การเปิดหมู่บ้านแล้วนะครับ ข้าวปลาอาหารมาเพียบ อันนี้ปลานะครับนี่แบ่งเป็นถุงอย่างดีเลย ถ้า173ถุงจะพอดี <laughs> กับครอบครัวเรือน อาหารน้ำมีทุกอย่างนะครับ มันพอยังมี
นี่มาข้างนี้ก็ได้มาข้างนี้ก็ได้ มาที่อยู่ในถุงเอาวางกับพื้น
วางกองได้เลย ไงได้มันล้นละ